เพราะฉะนั้นอยากจะมาที่อาจารย์ดร.ลลิตา อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าคือความสนใจของผมเนี่ยเวลาผมอ่านหนังสือเล่มนี้ผมจะงงมากเลยอะไรวะมีรัฐบาลพม่าแล้วมันจะมีเจ้าฟ้าอีกซ้อนกันอีกแล้วในระบบของรัฐฉานเนี่ยแล้วทำไมมีเจ้าจาแสงแล้วยังมีเจ้าอื่นที่ไปเซ็นปางหลงความสัมพันธ์อย่างนี้มันเป็นยังไงอาจารย์อ่านแล้วไม่ค่อยเข้าใจว่าระบอบการปกครองของพม่ามันเป็นยังไงกันแน่อาจารย์ช่วยไขปริศนานี้ให้ผมหน่อยสิครับเชิญครับอาจารย์
ขอบพระคุณค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เตรียมมาพูดวันนี้เนี่ยเข้าใจว่าอาจารย์สมฤทธิ์พูดไปประมาณ 99% แล้วคือเวลาดิฉันสอนประวัติศาสตร์เนี่ยจะบอกนิสิตนักศึกษาของตัวเองตลอดเลยว่าสิ่งแรกถ้าเราอยากจะเข้าใจภูมิภาคนั้นๆหรือประเทศนั้นๆหรือแม้แต่พื้นที่ในรัฐฉานเนี่ยต้องไปที่แผนที่ก่อนนะคะหน้าต่อไปค่ะ อันนี้เป็นแผนที่ที่ให้ดูแบบเบสิกที่สุดนะคะเราเริ่มจากแผนที่อันใหญ่ก่อนว่าพม่าโดยรวมเนี่ย ลักษณะทางภูมิศาสตร์มันเป็นยังไงนะรัฐฉานเนี่ยตั้งอยู่ทางตอนตะวันออก เฉียงเหนือของพม่านะคะแล้วก็ ตอนที่อังกฤษเขาปกครองเนี่ยเขาจะปกครองเป็นสองส่วนด้วยกันสำหรับรัฐฉานนะคือส่วนรัฐฉานทางตอนเหนือแล้วก็รัฐฉานทางตอนใต้นะคะพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นเดี๋ยวดิฉันจะพูดต่อไปในสไลด์ต่อไปนะคะแต่ว่าพื้นที่ที่เป็นที่เขาเรียกว่า เขตเทือกเขาสูงเนี่ย เขาบอกว่ามีพื้นที่เนี่ย ประมาณ2 ใน 3ของพม่าทั้งหมดของสหภาพ สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาในปัจจุบันเนี่ยพื้นที่ที่เป็นเขตเทือกเขาภูเขาสูงอันเป็นที่อยู่ของคนไทยใหญ่เอ่ยคนกระชินคนชิน หรือกลุ่มว้าอะไรต่างๆเนี่ยนะคะถือจริงๆแล้วถือว่าเป็น มากกว่าครึ่งนะถึงแม้ว่าประชากรเนี่ยอาจจะไม่ได้มากเท่ากับพม่าแต่ว่า ในส่วนของพื้นที่ในส่วนของทรัพยากรอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดานะคะแล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งทั้งกับอังกฤษแล้วก็เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของพม่าในปัจจุบันด้วยเพราะเราอย่าลืมนะว่าตอนที่อาณานิคมเข้ามาเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยที่อังกฤษสนใจพม่ามากๆคือมันเป็นดินแดนที่ตั้งอยู่ระหว่างประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลกสองประเทศก็คืออินเดียกับจีนนะถ้าใครสนใจประเด็นนี้เนี่ยมีนักประวัติศาสตร์ท่านหนึ่งชื่อถันมินอูนะคะซึ่งเป็นหลานชายของอูถันอดีตเลขาธิการองค์การสหประชาชาติได้เขียนไว้ where เนี่ยเมียนมาเนี่ย where China meets India นะก็ ชี้ให้เห็นความสำคัญทางด้านยุทธศาสตร์ของพม่าว่านี่ไม่ได้เป็นประเทศที่มีเฉพาะทรัพยากรรวมสมบูรณ์เท่านั้นแต่ในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ในเรื่องของยุทธศาสตร์เนี่ยนี่เป็นพื้นที่ที่สามารถเข้าไปยังอินเดียทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือได้แล้วเข้าไปยังจีนทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือได้นะคะ เดี๋ยวขอเริ่มอย่างนี้นะคะมันจะมีอยู่ 3-4 ประเด็นใหญ่ๆด้วยกันมีเวลาเท่าไหร่ฮะ
16 นาที
16 นาที รัฐฉานเนี่ย ตอนที่อังกฤษเข้ามาปกครองนะคะเขาไม่ได้มองรัฐฉานว่าเป็นส่วนหนึ่งของพม่าโดยตรงนะคือในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกชื่อว่ามีหลายชื่อด้วยกันนะคะไม่รู้จะแปลว่าอะไรให้ตรงที่สุดแต่ว่าแปลที่ หลายสำนักพิมพ์เอาไปใช้เนี่ยเขาใช้คำว่าเขตชายแดนแต่ภาษาอังกฤษนี่น่าสนใจกว่ามันจะมีคำว่า frontier areas scheduled หรือ scheduled areas แล้วก็ unadministered areas keyword อยู่ที่คำที่3คือคำว่า unadministered area ก็คือพื้นที่ที่ไม่ได้ถูกปกครองวงเล็บโดยตรงนะถ้าไม่ได้ถูกปกครองจริงเนี่ยอังกฤษมองรัฐฉานเป็นยังไงอังกฤษมองรัฐฉานเนี่ยว่าเขามีเจ้าฟ้าของเขาปกครองอยู่แล้วนะเขามองว่ามีองค์รัฐาธิปัตย์ปกครองอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเจ้าฟ้าซึ่งมีอยู่เยอะแยะมากมายนะในรัฐฉานในเวลานั้นเนี่ยทำหน้าที่เป็นเหมือนกับคนกลาง แล้วก็ทำหน้าที่เป็น ไม่ได้อยู่อย่างปกติ 100% นะแต่ว่าต้องจ่าย อะไรอะจะเรียกว่าอะไรค่าคุ้มครองหรือว่าจ่ายภาษีให้กับอังกฤษนะเพราะถือว่าอังกฤษเนี่ยเป็นองค์รัฐาธิปัตย์ที่มีอำนาจเหนือพม่าทั้งหมดรวมทั้งรัฐฉานแล้วก็เขตเทือกเขาอื่นๆด้วย แต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะคะเจ้าฟ้าต่างๆเนี่ยสามารถอยู่ได้โดยปกติสุขเพราะว่าอังกฤษเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากจะเข้าไปในเขตเทือกเขาสูงมากตัวดิฉันเองเนี่ยทำวิทยานิพนธ์เรื่องตำรวจนะในพม่าแน่นอนว่าตำรวจที่อังกฤษนำเข้ามาเนี่ย เกือบทั้งหมดมาจากอินเดียนะเขาไม่ยอมใช้คนพม่าแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นตำรวจแล้วก็เป็นทหารที่อยู่ในรัฐฉานเป็นคนกะเหรี่ยงอะไรอย่างเงี้ยแต่คนพม่านี่เขาจะไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่ทำไมจึงเป็นอย่างนั้นเพราะเขามองว่าการที่เราจะไปปกครองพม่าเนี่ยเราก็ควรจะเอานำเข้าคนกลุ่มอื่นๆหรือกลุ่มคนที่เขาเรียกว่าเป็น martial race คือคนที่กำยำบึกบึนเป็นนักรบอะไรอย่างเงี้ยมาปกครองมากกว่านะคะแต่ในกรณีของรัฐฉานเนี่ยเขามองว่าเป็นเขตชายแดนเป็นเขตที่เขาเองก็ไม่ได้อยากจะไปยุ่งมากเพราะการเดินทางจากมันดาเลเซซะว่ามันดาเลปินอูลูวินเมเมียวเนี่ยค่ะเข้าไปในรัฐฉานเนี่ยคุณจะต้องข้ามภูเขาหลายลูกใช้เวลาเดินทางนานแล้วทหารอินเดียตำรวจอินเดียตำรวจพม่าที่เดินทางเข้าไปในรัฐฉานเนี่ย มีบันทึกเขียนไว้ละเอียดนะคะว่ามีอัตราการตายเท่าไหร่เพราะว่าทหารอินเดียพวกนี้ไม่ได้คุ้นเคยกับภูมิอากาศแล้วก็สภาพภูมิศาสตร์ของพม่าก็มีการตายมีการติดโรคมาลาเรีย ไข้เลือดออกอะไรเงี้ยเยอะมากๆนะจนเขาตัดสินใจว่าไม่ได้แล้วถ้าจะปกครองรัฐฉานนี้ต่อไปไม่คุ้ม ก็เลยโอเคเจ้าฟ้าอยู่มีหน้าที่ส่งสวยแล้วกันส่งอะไรค่าคุ้มครองอะไรอย่างเงี้ยให้ฉันในขณะเดียวกันเนี่ยอังกฤษเองก็มีสิทธิ์มีหน้าที่ ตามความชอบธรรมที่เขาว่านะคะดูแล เขตพื้นที่เทือกเขาทั้งหมดนะคะ
อาจารย์นิดเดียวถ้ามองอย่างนี้เนี่ยผมคิดถึงระบบสุลต่านในมาเลเซียใช่ไหมฮะคล้ายๆกันคือแต่ละรัฐก็มีสุลต่านของตัวเองอ่ะก็ปกครองไปอังกฤษก็ไม่เข้าไปยุ่งแต่จะเข้าไปทำแต่เฉพาะเรื่องธุรกิจและผลประโยชน์เท่านั้นอันนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ
มาเลเซีย ค่ะ เวลาดิฉันสอนนิสิตนักศึกษาเนี่ยจะบอกเสมอว่าเวลาเรามองเรื่องอาณานิคมเนี่ยเราอย่าไปมองว่ามันเป็นเรื่องการเมือง 100% ให้มองว่ามันเป็นเรื่องทางเศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์เรื่องทางปากท้องเพราะอังกฤษเนี่ยถ้าเขาไม่สนใจทรัพยากรในพม่าหรือเขาไม่ได้มองรัฐฉานว่าเป็นแหล่งทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์เนี่ยไม่มีทางอะค่ะที่อังกฤษจะเข้าไปนะทางภาคเหนือของพม่าในรัฐฉานเนี่ยทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดเนี่ยอังกฤษไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเข้าไปทำด้วยตัวเองแต่สามารถ มีบริษัทตัดไม้มีบริษัทอะไรของเขาเนี่ยที่เข้าไปดูแลผลประโยชน์ให้ได้ก็เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้อังกฤษสามารถปกครองรัฐฉานแบบหลวมๆได้นะที่น่าสนใจมีเขียนไว้ในตำราประวัติศาสตร์ไทยใหญ่เล่มนี้นะคะแล้วก็มีอยู่ในรายงานการสำรวจของเซอร์ อะไรนะเจมส์สกอต เจมส์จอร์จสกอตด้วยนะคะที่เคยเป็นข้าหลวงใหญ่ประจำรัฐฉานเนี่ยเขาพูดไว้เลยว่า เป็นเจ้าของตลาดสกอตที่เมืองย่างกุ้ง <laughs> แล้วก็เป็นคนนำ soccer หรือกีฬาฟุตบอลเนี่ยเข้ามาเผยแพร่ในเอเชียเฉียงใต้เป็นคนแรกเริ่มที่พม่านะคะ
เขาเขียนว่าไงเจมส์สกอต
เขาเขียนว่าในตอนนั้นเนี่ยตอนที่เข้าไปปกครองอ่ะ อังกฤษเข้าไปปกครองรัฐฉานในฐานะที่เขาใช้คำว่า quasi autonomous นะคะ quasi เนี่ย keyword อยู่ที่ตัวนี้ประหนึ่งว่าเป็นรัฐอิสระคือให้กึ่งอิสระคือให้เจ้าฟ้าเนี่ยดำเนินกิจการเก็บภาษีภายในอะไรไปแต่ at the end of the day ในท้ายที่สุดแล้วคุณก็จะต้องเอาอะไรมาแบ่งปันฉันบ้างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะห้ามไม่ให้เจ้าฟ้าเนี่ย ติดต่อค้าขายหรือนำเข้า ส่งออกผลิตภัณฑ์ต้องห้ามอย่างฝิ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะอังกฤษจะดูแลพวกนี้อะไรก็ตามที่มันเป็นเงินเป็นของมีค่าเนี่ยอันนี้เขาจะควบคุมนะคะแต่ในขณะเดียวกันเรื่องการคลังเรื่องความสัมพันธ์กับที่อื่นหรือว่าเงินเงินทองทองของเจ้าฟ้าเนี่ยอังกฤษจะไม่เข้าไปยุ่งในขณะเดียวกันมองกลับมาที่พม่าอังกฤษเข้าไปยุ่งนะคะกษัตริย์องค์สุดท้ายคือพระเจ้า ตีบอเนี่ยก็ถูกเนรเทศออกไปแล้วทรัพย์สมบัติอะไรต่างๆหรือแม้แต่พระราชวังมันดาเลย์พระราชวังแห่งสุดท้ายเนี่ยก็ถูกอังกฤษยึดไปแล้วก็เปลี่ยนให้เป็นค่ายทหารคือฟอร์ตดัฟเฟอรินคือป้อมดัฟเฟอรินนะ พูดไปแล้วนะคะรัฐฉานบอกแบ่งออกเป็นสองส่วนคือรัฐฉานใต้แล้วก็รัฐฉานเหนือในเอกสารของอังกฤษก็พูดแล้วก็มีบันทึกไว้ชัดเจนนะคะว่าเจ้าฟ้าฉานที่ใกล้ชิดกับอังกฤษมากที่สุด เป็นปากเป็นเสียงให้กับอังกฤษมากที่สุดแล้วก็พูดง่ายๆคือเชื่อฟังอังกฤษเป็นอย่างดีเนี่ยเพราะว่าเป็นเมืองใหญ่ด้วยก็คือเจ้าฟ้าจากสีป่อแล้วก็เจ้าฟ้าจากยองห้วย นะมีอยู่แค่สองเมืองที่ถือว่าเป็น เป็นกระบอกเสียงให้กับอังกฤษที่สำคัญที่สุดนะคะ ในปี 1992 นะคะสหพันธรัฐฉานเนี่ยก่อตั้งขึ้นแล้วจากแต่เดิมเนี่ยอังกฤษก็บอกว่าเจ้าฟ้าไทยใหญ่แต่ละเมืองเนี่ยก็ไม่ได้ชอบกันหรอกเกลียดกันด้วยแล้วก็ทำสงครามกันมาตลอดเวลาแต่หลังจากที่อังกฤษเข้ามาปกครองแล้วเนี่ยความขัดแย้งเนี่ยน้อยลงแต่ส่วนหนึ่งอย่าไปคิดว่าสงครามมันลดลงหรือว่าเขาถูกกันมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของการศึกษา การที่อังกฤษเข้ามา civilize อย่าใช้คำนี้เลยเดี๋ยวมันจะดูเป็น concept ของอาณานิคมมากจนเกินไป อังกฤษเนี่ยเข้าเอาการศึกษาแบบสมัยใหม่เข้ามาเผยแพร่และอย่างที่อาจารย์สมฤทธิ์กล่าวไปข้างต้นนะก็คือ เจ้าฟ้าต่างๆเนี่ยมีโอกาสได้ไปศึกษาต่างประเทศก็เลยทำให้เจ้าฟ้าองค์หลังๆทั้งจากสีป่อยองห้วยอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าฟ้าแบบ radical ที่เน้นว่าฉันจะต้องเป็นจักรพรรดิราชปกครองรัฐฉานทั้งหมดอีกต่อไปนะเพราะฉะนั้นแล้วความขัดแย้งที่ก่อนหน้านี้มีกระทบกระทั่งกับพม่าตลอดเวลาเนี่ยมันก็หายไปด้วยแล้วความขัดแย้งกันเองเนี่ยก็หายไปด้วยนะคือตอนนี้แบ่งเค้กกันชัดเจนแล้วว่า ใครจะทำอะไรที่ไหนอย่างไรและใครจะเป็นผู้นำก็โดดๆเลยก็คือเจ้าฟ้าจากสีป่อแล้วก็ยองห้วยหน้าต่อไปค่ะ เอาทีนี้เมื่อกี้อาจารย์สมฤทธิ์กล่าวถึงสนธิสัญญาปางหลวงไปแล้วนะคะบางคนเขาก็ใช้คำว่าข้อตกลงปางหลวงแต่ว่าสำหรับดิฉันเองเนี่ยขอมองมากไปกว่านั้นเพราะว่า ในยุคปัจจุบันเนี่ยตามสำนักข่าวต่างๆเรามักจะพูดถึงปางหลวงในฐานะที่เป็นจิตวิญญาณเขาใช้คำว่าปางหลวงสปิริตคือทุกวันนี้เวลามีการเจรจาสงบศึกหรือว่ามีการเจรจาเรื่อง อะไรอะสงบศึกอะ เขาก็จะพูดว่าเนี่ยเราควรจะพัฒนาพม่ามุ่งหน้าไปสู่ปางหลวงสปิริตอย่างที่เคยเป็นมาอาจารย์สมฤทธิ์เล่าเรื่องรายละเอียดทุกอย่างไปหมดแล้วนะคะแต่ว่าตัดมาตอนที่พม่าใกล้จะได้รับเอกราชพม่านี่ได้รับเอกราช 1948 ขอใช้เป็นคศทั้งหมดนะคะสถานะของรัฐฉานแล้วก็พื้นที่ชายแดนในเวลานั้นเนี่ยจากเดิมก่อนหน้านี้ปกครองแบบหลวมๆดูทุกอย่างคลุมเครือไปหมดเลยตอนนี้ต้องเอามาพูดกันแล้วเพราะถ้าไม่พูดเนี่ยอ้าวแล้วพม่าเนี่ยหลังจากที่เป็นเอกราชแล้วจะปกครองรัฐฉานยังไง แล้วใครจะขึ้นมาเป็น ผู้ปกครองสูงสุดของพม่านะคือในเวลานั้นเนี่ย พูดกันไปพูดกันมาก็ได้ข้อตกลงแล้วนะคะแล้วมันก็กลายมาเป็นข้อตกลงปางหลวงนี่แหละที่มีอิทธิพลอย่างยิ่งเลยต่อการนำไปสู่ การก่อกำเนิดขึ้นของรัฐธรรมนูญพม่าปี 1947 แล้วก็มีคลอสหนึ่งมีวรรคหนึ่งที่พูดชัดเลยว่าหลังจากที่พม่าเป็นเอกราชไปแล้ว10 ปีเนี่ย รัฐฉานแล้วก็รัฐกะเหรี่ยงแดงหรือคาเรนีสามารถแยกตัวสามารถพิจารณากลับมาพิจารณาสถานะของตัวเองแล้วก็สามารถแยกตัวออกเป็น autonomous state ได้คือแยกตัวเป็นอิสระได้นะคือ เป็นลักษณะของสหภาพอ่ะ หรือเป็น Federal State เหมือนกับ
อเมริกา
คือแต่ละรัฐเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะพิจารณานโยบายการคลังนโยบายการต่างประเทศของตัวเองนะแล้วก็เจ้าฟ้าเนี่ยเขาตกลงกันแล้วยังไงก็ตามก็จะยังมีอยู่ต่อไป หน้าต่อไปค่ะ อันนี้อาจารย์สมฤทธิ์เอามาฉายให้ดูแล้วนะคะว่าคนกลางเนี่ยก็คือเจ้าฟ้าแห่งเมืองยองห้วยซึ่งเป็นประธานาธิบดีคนแรกของพม่าถ้ารัฐฉานไม่สำคัญจริง มันเป็นไปไม่ได้เลยที่ เจ้าฟ้าแห่งเมืองยองห้วยเนี่ยจะขึ้นเป็นประธานาธิบดีคนแรกของพม่านะแล้วก็อูนุเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรก ต่อมานะคะเป็นหลังจากที่พม่าได้รับเอกราชในปี 1948 แล้วเนี่ย แล้วก็1 ปีก่อนหน้านั้นมีการเซ็นสนธิสัญญาข้อตกลงปางหลวงขึ้น เหตุการณ์อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ดำเนินมาค่อนข้างจะดีในสมัยของอูนุเพียงแต่ว่า กองทัพหรือตัดมาดอเนี่ยเขาไม่ได้มองว่าอูนุเนี่ยประสบความสำเร็จในการปกครองประเทศเพราะว่าเศรษฐกิจอะไรต่างๆก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะคะแล้วก็อูนุเองเนี่ยมีภาพลักษณ์ของการเป็นพุทธมามกะที่ดีก็จะประนีประนอม นะแล้วก็ไม่เด็ดขาด พอมันใกล้ สัญญาคือ10 ปีหลังจากที่ได้เอกราชจากปี 48 ก็มาเป็นปี 58 ใช่ไหมคะพอมันใกล้ ถึงปี 58 เนี่ย รัฐบาลอูนุตอนนั้นเป็นอูนุนะคะก็เริ่มกระวนกระวายเลยเอ๊ะฉันจะทำยังไงดีฉันจะตกลงฉันจะปล่อยมีการหารือกันนะว่าฉันจะปล่อยให้รัฐฉานกับรัฐกะเหรี่ยงแดงเนี่ยเป็นเอกราชจริงๆหรอ นะคือในความคิดคำนึงของคนพม่าเนี่ยอย่าลืมนะตอนนั้นองซานตายแล้วนะคะถึงแก่อสัญกรรมแล้วคนที่ขึ้นมาแทนองซานก็คือ อูนุแล้วก็ตัดมาดอเนี่ยเขาไม่ได้คิดเหมือนกับองซานนะถึงแม้ว่าจะมีบทบาทในการต่อสู้เพื่อเอกราชด้วยกันมาเนี่ยแต่ความคิดของชนชั้นนำพม่าในเวลานั้นเนี่ยจนถึงเวลานี้ด้วยไม่เห็นด้วยกับการให้รัฐของชนกลุ่มน้อยดินแดนของชนกลุ่มน้อยเนี่ยเป็นเอกราชเพราะหมายความว่าอะไรคะการเข้าถึงทรัพยากรอะไรต่างๆก็จะยากขึ้นปกครองได้ยากขึ้นและที่สำคัญที่สุดนะคะนี้ความเห็นของดิฉันส่วนตัวมันดูเสียหน้า คือพระเจ้าอโนรธาของเราหรือพระเจ้าบุเรงนองของเราพระเจ้าอลองพญาของเราสามารถรวบรวมดินแดนอันกว้างใหญ่ไพศาลทำไมเราจึงจะต้องมาเสียดินแดน ของชนกลุ่มน้อยทั้งไทยใหญ่กะเหรี่ยงกะชินฉินเนี่ย ด้วยสนธิสัญญาเพียงฉบับเดียว นะในที่สุดเนี่ยปี 1958 เป๊ะๆเลยอูนุก็แบบไม่รู้จะทำยังไงอะ ทฤษฎีมันก็มีหลายทฤษฎีนะคะบางทฤษฎีก็บอกว่าอูนุเนี่ยไปเชิญเนวินให้ขึ้นมาเป็นรัฐบาลรักษาการบางทฤษฎีก็บอกว่าเขาไม่ได้เชิญแต่เนวินเนี่ยเหมือนจะบีบบังคับให้อูนุยอมรับ ให้เนวินเนี่ยเข้ามาเป็นผู้นำในรัฐบาลรักษาการในปี 1958 ปีที่สนธิสัญญาปางหลวงเนี่ย และก็รัฐธรรมนูญปี 47 เนี่ยจะมี จะมีผลบังคับใช้พอดีเป๊ะเลยแต่ว่าหลังจากนั้นก็เงียบหายไปนะคะแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นจนในที่สุดเนี่ย เนวินปฏิวัติในอีก4ปีต่อมาคือ 1962 เขาใช้คำว่าคูเดตาก็คือรัฐประหารไม่ได้เป็นการปฏิวัติอะไรสักเท่าไหร่อะแต่มันเป็นรัฐประหารนะแล้วเขาไม่ยกเลิกนะคะ เขาแขวนรัฐธรรมนูญปี 47 ไว้แล้วก็เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นอาจารย์สมฤทธิ์พูดไปแล้วว่าที่ทำให้ชนกลุ่มน้อยเนี่ยเริ่มจับอาวุธ ขึ้นมาต่อสู้กับรัฐบาลพม่าเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามกลางเมืองที่ ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์โลก นะคะ ส่วนเจ้าจาแสงอะไรดิฉันไม่เน้นย้ำแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยว คุณจ๋ามตองน่าจะพูดต่อไปก็เป็นอะไรเจ้าฟ้าแห่งเมืองสีป้อแล้วก็ พระองค์เนี่ยทรงนิยมการปกครองแบบประชาธิปไตยนี้ชัดเจนนะคะเพราะว่าได้รับการศึกษาแบบตะวันตกมีพระชายาเป็นตะวันตกแล้วก็ คือต้องการที่จะพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของประชากรในชนบทของในรัฐฉานจริงๆเพราะว่าในเวลานั้นเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเจ้าจาแสงนะแต่ว่าอูนุเองเนี่ยที่ conservative มากๆก็ได้รับแนวคิดการพัฒนาเนี่ยมาจากอเมริกามาจากโลกตะวันตกเนี่ยแล้วก็ต้องการที่จะพัฒนาประเทศของตัวเองผ่านทางนโยบายสวัสดิการสังคมอะไรต่างๆแต่ในที่สุดก็ ไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรจนกระทั่งเนวินทำปฏิวัติก็ทุกอย่างพังทลายลงกับตานะคะ ก็สุดท้ายนะคะเจ้าจ่าแสงนี้ก็ในที่สุดถูกควบคุมตัวในปีเดียวกับที่เนวินเนี่ยทำรัฐประหารแล้วก็ หายตัวอย่างลึกลับในที่สุด
คืออย่างนี้ฮะ สรุปง่ายๆอย่างนี้ว่า เข้าใจว่าอังกฤษใช้วิธีแบ่งแยกและปกครองนะเอาง่ายๆคือทางเหนือเนี่ยก็ให้เขาจัดการไปแต่อังกฤษคุมจริงๆที่ภาคกลางนะคือที่มาดาเลนะฮะที่ย่างกุ้งเอ่ยนะฮะเพราะฉะนั้นสุดท้ายเนี่ยผมเข้าใจว่าถ้าเราดูประวัติศาสตร์ในอาเซียนเนี่ยนะครับยุคนี้เนี่ยก็คือยุค ตรงกับประมาณจอมพลป.คือหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับความพยายามของคนต่างๆซึ่งกลับมาจากเมืองนอกคิดออกไหมครับทั้งปรีดีเอ่ยทั้งใครเอ่ยโฮจิมินห์ก็กลับมานะครับแม้แต่ พ่อพลพตก็กลับมาคือเป็นยุคของการ reactionary ของอาณานิคมหลังจากที่ liberalize โดยการเอาชนะนะครับญี่ปุ่นได้นะฮะญี่ปุ่นเข้ามาจัดการต่างๆนานานะครับและสุดท้ายเนี่ยผมเข้าใจว่ากรณีของพระเจ้าสีป้อหรือเจ้าฟ้าจาแสงเนี่ยมันเป็นหนึ่งใน เคราะห์กรรมที่พยายามจะต่อสู้นะพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศอย่างอาจารย์สมฤทธิ์บอกว่า อยากได้ให้ประชาชนเนี่ยปกครองตัวเองนะครับมีความรู้เอาโรงเรียนเข้ามาเนี่ย ท่านคิดออกไหมครับว่ายุคเดียวกันนี้เนี่ยมันก็เกิด ขบวนการอย่างนี้เนี่ยในเมืองไทยด้วย นะเกิดการอย่างในเมืองไทยนี่ก็อาจจะแย่กว่านั้นนะคือจากสมัยจอมพลปยุค 2490 ยุค 2 นะจอมพลป 2 เนี่ยปิดโรงเรียนจีนใช่ไหมครับเกิดกระบวนการชาตินิยมนะครับกระบวนการที่เราเรียกว่ากลุ่มซึ่งเป็นอนุรักษ์นิยมนะกลุ่มอำนาจเก่าไม่อยากจะปล่อยนะให้ดินแดนต่างๆเหล่านี้เนี่ยสามารถที่เป็นอิสระได้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเฉพาะในพม่าแต่มันเกิดขึ้นในหลายที่ในเซาท์อีสต์เอเชียเป็นประสบการณ์ร่วมนะครับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและเป็นปรากฏการณ์ที่สำคัญมากในการเปลี่ยนผ่านของรัฐนะความเป็นรัฐความเป็น state เนี่ยจากรัฐโบราณ นะกึ่งเก่ากึ่งใหม่ไปสู่รัฐที่จะมี อำนาจภายนอกเข้ามาช่วยเหลือนะไม่ว่าจะเป็นอังกฤษไม่ว่าเป็นอเมริกาอะไรก็ตามทีนะครับในไทยเองเนี่ยอเมริกาก็เข้ามามีบทบาทมากๆเลยนะฮะอาจารย์ครับยุคต่อต้านคอมมิวนิสต์อะไรต่างๆนานานะครับ